สวัสดีค่ะสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่นะคะ เราสามารถทำกำไรได้ง่ายๆเลยค่ะ เพราะทางโบรกเกอร์ Guze Markets นะคะมีเครื่องมือชื่อว่า Whale indy นะคะ พัฒนาโดยการรวม 4 indicator มาไว้ด้วยกันค่ะ indicator มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีโซนนะคะ มีแนวรับแนวต้านค่ะแล้วบอก time frame เส้นประ 2 สี แจ้งราคาเปิดปิดค่ะเดอร์มีลูกศรบอกจุดเข้าและจุดออกค่ะ รวมตัวกันแล้วจะออกมาเป็นสัญญาณการซื้อและขายค่ะ ลูกศรสีเขียวนะคะ ชี้ขึ้นให้เรากด buy นะคะ และลูกศรสีแดงค่ะ ชี้ลงค่ะ เรากด sell ค่ะ indicator นี้ค่ะ ช่วยในการตัดสินใจในการออกออเดอร์ได้แม่นยำถึง 85% ค่ะทำให้มือใหม่อย่างเราทำกำไรได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องคิดเยอะเพราะมี Whale indy ช่วยคิดและวิเคราะห์ให้แล้ว